วิดีโอคลิปนี้จะเป็นวิดีโอที่ต่อจากการคูณทศนิยมนะครับ เป็นการหารทศนิยม มาดูวิธีการหารทศนิยมในรูปแบบที่ครูบาสมักจะใช้นะครับ มันรู้สึกว่าเร็วดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่ มาดูกันเลยครับลูกๆ นะมาดู concept อย่าลืม concept นะเดี๋ยวครูบาสทบทวนให้ concept การบวกกับลบก็คือ ตั้งตำแหน่งทศนิยมให้ตรงกันแล้วก็ตัวเลขให้ตรงกันแล้วก็บวกหรือลบเลยนะลูกเนาะ ทีนี้การคูณก็คือการนับทศนิยมที่คูณกันทั้งหมดรวมกันแล้วก็เอาทศนิยมออกคูณเสร็จแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอาทศนิยมที่บวกได้บวกตำแหน่งกันได้ใส่กลับคืนนะครับแต่ทีนี้การหารทศนิยม จะมี concept ง่ายๆแค่2ข้อนะครับก็คือ1ทำให้ทศนิยมเท่ากัน ยังไงหมายความว่าแบบตัวนี้100หาร5หารขออภัยครับ100หาร 0.5 100มีทศนิยมไหมไม่มีแต่นี้มีทศนิยม1ตำแหน่งก็ทำให้มันเท่ากันตามตัวที่มีทศนิยมตำแหน่งมากกว่านะครับสุดท้ายทีนี้ก็ตั้งหารง่ายๆแค่นี้เอง100หาร 0.5 100มีทศนิยมไม่มีเนาะก็ทำให้เป็น1ตำแหน่งเท่ากันเท่าตามตัวมากก็ใส่จุดเติม0เท่าแล้วทีนี้นักเรียนก็เอาจุดออก ก็กลายเป็น 1,000 หารด้วย5ใช่ไหมครับเอาสูตรเอาทำตำแหน่งทศนิยมให้เท่ากันเอาจุดออกแล้วก็ตั้งหารนะครับ หารด้วย5แล้วก็หารเลย เนาะที่จริงเราตัดเลขก็ได้ง่ายๆ5คูณอะไรได้1ไม่มีใส่0ทีนี้1กลายเป็น10แล้ว5คูณ2ได้10ลบกันได้0ทีนี้5คูณอะไรได้0 5คูณ0 5คูณอะไรได้0 5คูณ0เสร็จแล้วครับข้อนี้ตอบ200เอ้านักเรียนอาจจะงงว่าทำไม100หารนะที่จริงการหารต้องน้อยลงแต่ทีนี้ถ้าหาร0จุดมันจะตรงกันข้ามกับเหมือนกับคูณเลยเลขอะไรก็ช่างคูณเลขที่มี0จุดจะลดลงแต่ถ้าหารจะมากขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเรามีน้ำตาลอยู่100กิโลกรัมใช่ไหม ถุงใหญ่ๆ100กิโลกรัมเท่านี้แต่เรามาใส่ถุงเล็กๆถุงละ 0.5 หรือถุงละครึ่งกิโลแน่นอนมันต้องได้จำนวนถุงน้ำตาลที่เพิ่มมากขึ้น โอเคนะครับ ง่ายๆมีเท่านี้เอง concept อย่าลืม concept นะ ทำตำแหน่งทศนิยมให้เท่ากันแล้วก็เอาจุดออกตั้งหาร ถ้ามีทศนิยมมันเป็นเศษมันจะมาเองนะครับลูกๆมาดูต่อไป200หารด้วย 0.25 อันนี้มี2ตำแหน่งใช่ไหม เราก็ใส่2ตำแหน่งเลย0 0ใส่จุดไว้ ก็กลายเป็น200กลายเป็น 20,000 ก็เอา 20,000 แล้วก็หารด้วย25 25หารเลย25คูณอะไร ได้2ไม่มีใส่0ทีนี้20มีไหมไม่มีใส่0ทีนี้25คูณอะไรได้200ดูสูตรคูณได้นะครับ คูณ8ใช่ไหมครับคูณ8ได้200ลบกันได้0หมดแล้วทีนี้25คูณอะไรได้0ได้0คูณ0ใช่ไหม25คูณอะไรได้0คูณ0เสร็จแล้วครับข้อนี้ตอบ800เหมือนเดิมมีน้ำตาล200กิโลทีนี้ใส่0ละถุงละ 0.25 ละถุงเล็กลงก็ต้องได้จำนวนถุงน้ำตาลที่เพิ่มมากขึ้น ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันที่เรามีน้ำแกลลอนใหญ่ๆไปเทใส่ขวดเล็กๆก็ต้องได้จำนวนขวดที่เพิ่มมากขึ้นนะถ้าหารเป็น0จุดแต่ถ้าหารเป็นจำนวนที่ไม่ใช่0จุดจะได้น้อยลง ทีนี้มาดูข้อนี้ ฝั่งซ้ายมีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ มี2ตำแหน่งแต่ฝั่งขวาไม่มีเราก็ทำให้มีซะก็ใส่จุด0 2ตัว ก็กลายทีนี้เอาจุดออกก็กลายเป็น3,025หารด้วย500ถ้ามันมีจุดมันจะมาเองเนาะเดี๋ยวข้อนี้มันจะมีจุดแน่เดี๋ยวครูบาจะหารให้ดูช้าๆนะครับ ทีนี้500ตัวแรกก่อน500หารคูณอะไรได้3ไม่มีใส่0คูณอะไรได้เลื่อนไปคูณอะไรได้30ไม่มีใส่0วิธีการหารตรงนี้ง่ายๆเนาะเราเรียนมาตั้งแต่ป.2 แล้ว ทีนี้ เลื่อนมาเป็น302มีไหม500คูณอะไรได้302ไม่มีคูณ1ก็เกินละ ทีนี้ก็เลื่อนมาอีก500คูณอะไรไม่เกิน3,025ก็คือคูณ6ใช่ไหม ให้เรียนดูที่ตัวข้างหน้านี้5คูณ6ได้30เห็นไหมครับแต่ทีนี้500คูณ6ได้3,000ลบกันได้25ทีนี้เผอิญว่าตรงนี้นี่หมดตัวหารแล้ว หมดตัวหารทำยังไงถึงจะได้หารต่อทีนี้ไม่ใช่วิธีการละหารเป็นเศษนะไม่ตอบ6เศษ25แล้วเนาะ เราจะไปคำตอบเป็นทศนิยมเราก็ต้องหมดตัวหารใส่จุด เติม0ช่วยมันเติมด้านล่างนะครับ ทีนี้500คูณอะไรได้250ไม่มีอีกทำยังไงถึงจะหารได้ล่ะ ก็ต้องเติม0ใช่ไหมแต่ก่อนจะเติมข้างล่างเติมข้างบน1ตัวก่อน แล้วก็ค่อยเติมข้างล่างเสร็จแล้วหารได้แล้ว500คูณอะไรได้2,500ก็คือคูณ5ใช่ไหมครับ ได้2,500ลบกันได้0เสร็จแล้วคำตอบ 6.05 อย่าลืมนะถ้าหมดตัวหารใส่ศูนย์ข้างบนก่อนแล้วค่อยใส่ข้างล่างทีนี้วิธีตรวจคำตอบนักเรียนปิดเลขเศษไว้ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ปิดข้างหลังอันนี้ไม่มีอยู่แล้วเนาะ5หาร30 5อะไรได้30 5 6เห็นไหมคำตอบต้อง6แบบนี้ประมาณนี้เราถูกเรา 90% นะถ้าเราทำได้ประมาณนี้นะครับ มันก็คือเลขในชีวิตประจำวันนั่นแหละถ้าเราปิดเลขเศษไว้ให้เป็นเลขที่เป็นจำนวนเต็ม หรือจำนวนนับนั่นแหละแล้วก็ลองหารดู5คูณ6ได้30คำตอบ6แบบนี้ก็ เรามีโอกาสถูกแล้วแหละเกือบ 100% แล้วนะครับ คำตอบจะไม่เป็นตัวเลขที่มันซับซ้อนหรอกเพราะว่าเขาอยากให้นักเรียนรู้ concept การหารทศนิยมเฉยๆนะครับลูก มาดูข้อนี้บ้าง ข้อนี้ครูบัสจะลองพาทำตัดเลยง่ายๆนะลุงเนาะอันนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตัวนี้เป็น1ตำแหน่งก็ทำให้เป็น2ซะโดยการเติม0ใช่ไหมครับทีนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่แล้ว1 4 4 1 2เดี๋ยวตั้งหารดีกว่าจะได้ไม่สับสนหรือจาก144กลายเป็น 0.6 เหมือนเดิมอันนี้หาร 0. ให้คำตอบเยอะขึ้นแน่นอน อันนี้กลายเป็น6อะไรครับ60เราก็มาหารดูเลยเนาะ60คูณอะไรไม่มี ได้1ไม่มีคูณอะไรได้14ไม่มีนะครับ คูณอะไรได้144มีไหม60คูณ2ได้120ดูสุดคูณได้นะผมก็เอา6ไปคูณ2อะไรได้12แล้วก็เติม0 1ตัว แล้วก็ชักลบ4ลงมา4ลบ2ได้2หมดแล้วเติม ชัก1ลงมาได้1 60อะไรได้241มีไหมไม่เกิน6 4 24 60คูณ4ได้24 0 1ตัวก็ลบชัก1ลงมา ลบ1ลงมาแล้วก็หมดตัวหารชัก2ลงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ60คูณอะไร ไม่ได้12ไม่มีใช่ไหมไม่มีใส่0ให้มัน ทีนี้หมดตัวหารเราก็วิธีทำไงจะหารได้เราก็ใส่จุดก่อนแล้วก็เติม0ให้มันนะครับ60คูณ2ได้120ลบกันได้0ลงตัวพอดีถ้าลบได้0ไปเสร็จแล้วคำตอบเป็น 240.2 เห็นไหมครับถ้าหาร0จุดคำตอบเยอะขึ้นจาก144กลายเป็น240ละ เดี๋ยวขอเวลาลบแป๊บหนึ่ง อย่าลืมนะครับถ้าหมดตัวหารใส่จุดเติม0นะ ถ้าไม่มีจุด บอกแล้วว่าถ้าวิธีนี้ถ้ามันมีทศนิยมมันเป็นเศษมันจะมาเองนะครับ ตัวอย่างก็มี5ข้อ นะ5ข้อนักเรียนอย่าลืมทำเนาะแสดงวิธีทำใส่สมุดเขียนชื่อนามสกุลนะครับ สู้ๆครับลูกๆวิดีโอนี้ก็หมดแค่นี้สวัสดีครับ